สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพา มาผสมเกสรฟักทองกันครับเช้านี้ ผสมเกสรฟักทอง ว่า ผสมยังไงเดี๋ยวลองไปทำกันเลยครับ นี่ครับ เกสร ตอนนี้เราเจอเกสร ฟักทองตัวผู้แล้วครับเนี่ย เกสรตัวผู้จะเป็นอย่างนี้เนาะ เกสรตัวผู้ จะมีออกมาขาวๆก็จะมีออกมาเนี่ย เกสรตรงๆมาอันเดียวชิ้นเดียวอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเดี๋ยวจะเด็ดตรงเนี้ย ไปผสมใส่เกสรตัวเมีย นี่เลย เกสรตัวเมียครับเนี่ย เกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียเขาจะเป็น ตุ้มๆใหญ่ๆอย่างนี้เนาะมีได้หลาย อันนี้คือเกสรตัวเมียถ้าเขาจะผสมแบบธรรมชาติก็คือมีแมลงมาบิน เกาะ ของตัวผู้มาผสมกับตัวเมียตัวเนี้ยเขาก็ผสมแบบธรรมชาติได้ แต่ทีนี้ แต่ เราก็ไม่ได้ฉีดยากันแมลงอะไรนะก็จะมีแมลงมาบินเกาะก็จะออกลูกอย่างนี้แหละ นี่ ออกแบบ ที่เขาติดลูกมาแล้วนี่ครับ นี่ติดลูกมาแล้วอย่างเงี้ยครับถือว่าติดแล้วนี่ติดโดยธรรมชาติไม่ได้ผสมเกสรนะ อันนี้ติดแบบธรรมชาติ วันนี้ ผมจะ ผสมเกสรด้วยตนเองโดยเอาเดี๋ยวผมจะเด็ดเกสรตัวผู้ มาใส่เกสรตัวเมียตัวนี้ นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเขาผสมเองเนี่ยเขาก็จะติดลูกอย่างลูกนี้อย่างแล้วก็ลูกที่เมื่อกี้ที่ผมถ่ายดูเนาะ นี่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะผสมเกสรเลยครับ เดี๋ยวเด็ดก่อนครับ ก็เด็ดเลย ผมเด็ดมาแล้วครับ เด็ดมาแล้ว ทีนี้ ผมก็ จะหักเอาแต่ ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวจะเอาแต่ตรงนี้ ได้แต่ตรงนี้มานี่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปเคาะ เดี๋ยวเอาไปเคาะใส่ของตัวเมียเลย ได้เกสรตัวผู้มาแล้ว ได้เกสรตัวผู้มาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเคาะใส่ ของตัวเมียเลย ก็หมุนอย่างนี้เลยครับ หมุนเข้าไปเลย เดี๋ยวเขาติดเองครับ หมุนหมุนหมุนเข้าไป ให้เกสรตัวผู้ร่วง ใส่เข้าไป ครับ นี่เกสรตัวผู้ก็ไปผสมกับ เกสรตัวเมียเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ดอกนึงก็ใช้ได้เยอะนะครับนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วล่ะ ผมผสมไปแล้วเนาะ ครับก็เป็นวิธีง่ายๆแถบ ลัดขั้นตอนธรรมชาตินอกเหนือจาก ครับผม ก็ เป็นขั้นตอนง่ายๆจาก จากธรรมชาติไปมาเป็นแบบผสมเกสรเอง นะครับ ธรรมชาติคือมีแมลงเข้ามาแต่ว่าถ้าเราผสมเองก็คือเราไป ต้องมาตอนเช้าๆนะครับช่วงเช้าเท่านั้น เช้าตั้งแต่เช้าถึงแปดโมงเก้าโมงได้อยู่นะผสมเกสรแบบนี้เดี๋ยวเรา จะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ว่า เขาจะ ติดหรือไม่ติด อ๋ออีกนิดนึงเพิ่มเติมหมายความว่า เขาผสมเกสรแล้วอย่างเงี้ย เอ่อ ที่เขาจะเป็นตัวเมียเนี่ยเราก็คือ ลูกเขาจะติดมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นตัวเมียจะมีลูกติดอย่างนี้ นี่ไงลูกเขานี่ นี่นี่นี่ลูกเขานี่คือตัวเมีย อย่างเงี้ย คือเขาจะเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นตัวเมียแต่ว่าผสมเกสรไม่สำเร็จเนี่ย ถ้าผสมเกสรไม่ร้อยไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ลูกฟักทองเขาเนี่ยเขาจะร่วง ได้สักระยะหนึ่งจะร่วงเลย เพราะก่อนหน้านี้เคยร่วงมาแล้วนะ เนี่ยอย่างลูกเนี่ยไม่แน่นะไม่แน่ใจว่า จะอาจจะร่วงก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้ผสมอาจจะเป็นผสมเกสรแบบ ธรรมชาติก็ได้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว ถ้าที่ ที่ผมผสมเกสรไว้ถ้าสำเร็จยังไงเดี๋ยวผมมา อัปเดตอีกทีหนึ่ง เป็น อี พี ที่สองการผสมพันธุ์เกสร ฟักทองครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับเกษตรพอเพียงสวนลุงนิกครับ เกษตรพอลุงนิกเกษตรพอเพียงครับขอบคุณครับ